ดอยไม่ดอยคลิปนี้อยู่กับเกม Ragnarok V Return เดี๋ยวในคลิปนี้ดอยจะพาไปดูนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยเราควรจะฟาร์มอะไรมาขาย ตอนนี้ rate ขาย M ของเกมนี้เนี่ยอยู่ประมาณ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาทนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะต้องไปฟาร์มอะไรมาขายนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ดอยจะพามาบอกทั้งหมดนะครับว่าเราจะหาเงินจากเกมนี้ได้ยังไงบ้าง แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม Easy Card จดทะเบียนในรูปแบบห้างหุ้นส่วนจำกัดถูกต้อง เติมถูกสะดวกปลอดภัย มีเกมให้เลือกเยอะสามารถเติมเกมได้มากมายหลายเกม ใช้บริการได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเติมอัตโนมัติผ่านเว็บไซต์ easycard dot co dot th หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook EasyCard Top Up รวมไปถึงสามารถแชทไลน์ไปสอบถามและก็เติมเงินได้ที่ แอท easycard dot game หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard เติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเพื่อนๆที่อยากเปิดบอทเกมออนไลน์แต่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ แล้วก็ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้ วันนี้ดอยขอเสนอ UgPhone บริการเช่าจอมือถือผ่านระบบคลาวด์ซึ่งเพื่อนๆสามารถเปิดบอทได้หลายเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Night Crow หรือว่าโยกังและเกมอื่นๆอีกมากมาย ส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับก็คือแพ็กเกจ จี วี ไอ พี ซึ่งมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาทเท่านั้น แต่เราจะได้สเปคที่ดีขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ มีส่วนลดให้ด้วยอย่าลืมไปตามกันนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ดอยมีเงินอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด เอ็ม นะ จริงๆก็มีเยอะกว่านี้นะครับ เพิ่งใช้ไปเพิ่งซื้อของไปนะ ทีนี้ลองมาดูกันนะครับว่าเราสามารถหาเงินได้จากไหนบ้างนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าปัญหาหลักๆของเกมนี้ก็คือเราตั้งร้านขายของไม่ได้เนื่องจากร้านมันเต็มนะซึ่งตอนนี้นะครับตัวเกมประกาศมาแล้วว่าหลังจากปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ในวันพุธที่จะถึงนี้ เขาจะขยาย channel ในการขายของนะ นั่นแปลว่าเราจะมีโอกาสขายของได้ง่ายขึ้น ทีนี้เราลองมาดูกันนะครับว่าเราขายอะไรบ้างที่พอจะหาเงินได้นะ ก่อนอื่นเลยนะครับของแรกๆที่เราจะขายได้ก็คือพวกของสองรูระดับสีฟ้านะ เราสามารถเอามาลองตั้งขายได้ เพราะเอาจริงๆแล้วนะครับของระดับสีฟ้าเนี่ยมันก็ต่างจากระดับสีม่วงอยู่แค่นิดหน่อยนะครับ แค่ option set ที่มันอาจจะแตกต่างกันออกไป รวมไปถึง option ตีบวกที่อาจจะมีน้อยกว่านะครับ แต่สำหรับหลายๆคนรวมถึงตัวดอยด้วยเนี่ยก็จะเลือกใส่เซตม่วงให้ครบ สี่ ชิ้นนะครับ แล้วชิ้นที่เหลือเนี่ยก็อาจจะเลือกเซตฟ้าที่มี สองรูมาใช้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ใส่การ์ดได้ สอง ใบแบบนี้ ซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่แนวทางของแต่ละคนนะ จะใส่ครบชุด ห้า ใบเลยก็ได้แต่อย่างที่เห็นนะครับไอ้ option set ของชุดสีม่วงเนี่ยมันจะมีสูงสุดคือ สี่ ชิ้นนะ ก็คืออย่างเช่นชุดวิสาดเนี่ยสองชิ้นจะได้ INT ห้าจุดหนึ่งหก สี่ ชิ้นจะได้ Effect เอ็ม เอ ที เค ห้าจุ จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าเราจะมีเหลือว่างๆอยู่หนึ่งชิ้น ถ้าเราจะใส่ครบ ห้า ชิ้นเลยก็ได้นะครับ ความแตกต่างของมันก็คือพวกค่าป้องกันแล้วก็ stat ต่างๆ ที่มันอาจจะต่างกันบ้างนิดหน่อย รวมไปถึง option ตีบวกนะครับที่มันอาจจะมีเยอะกว่า อย่างเช่นเซตฟ้าเนี่ยมันอาจจะมีบวกแปดแล้วก็บวกสิบหกเลย แต่ในส่วนของเซตม่วงเนี่ยมันอาจจะมีสูงกว่านะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเอาความสามารถการ์ดมาใส่เนี่ยเราสามารถหาชุดสีฟ้าสองสล็อตมาใส่ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถหาซื้อได้ในตลาดนะครับ หรือว่าเราจะไปปล่อยบอทหามาก็ได้นะ ซึ่งจากตอนนี้ที่ดอยเคยขายขายไปนะครับ ถ้าเป็นของฟ้าสองสล็อตระดับสี่สิบขึ้นไปเนี่ยมันก็มีขายตั้งแต่ราคาหลักแสนไปจนถึงหลักล้านเลยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นอาวุธสีฟ้าสองรูเนี่ยก็อาจจะขายง่ายขึ้นนะ ถ้าเป็นอาชีพที่เขานิยมเล่นกัน และการที่เรา drop ของสวมใส่มาเยอะๆนะครับ มันก็จะทำให้เรามีของเพิ่มขึ้นหนึ่งอย่างนั่นก็คือผงตีบวกนั่นเองนะครับ การที่เราได้อุปกรณ์สวมใส่มาเยอะๆเนี่ยเราสามารถนำมากดสลายได้นะ โดยการที่เรากดสลายเนี่ยเราก็จะได้ผงตีบวกหรือว่า Stardust มา ซึ่งของสวมใส่ในแต่ละระดับก็จะให้ผง Stardust ที่ไม่เท่ากันนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะเลือกย่อยสีขาวกับสีเขียวทั้งหมดอยู่แล้วนะ ส่วนสีฟ้าก็คือจะเก็บไว้เฉพาะสองสล็อตไว้เผื่อขายได้ตรงๆ ซึ่งถ้าเราดูราคา Stardust ในตลาดตอนนี้นะครับ มันก็จะมีราคาต่ำสุดอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งนะครับที่พอจะทำให้เราหาเซนีได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะขายเป็นเพชรฟ้าก็ได้นะ แต่ว่าการขายเป็นเพชรฟ้าเนี่ยบางทีมันก็จะออกยากหน่อยของอีกหนึ่งอย่างที่ขายได้ราคาดีแล้วก็เป็นที่ต้องการมากๆ นั่นก็คือวัตถุดิบที่ใช้ผลิตอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ระดับสีม่วงนะครับ ณ วันที่ดอยอัดคลิปนะครับ วัตถุดิบที่ยังพอขายได้มีราคานะครับ ก็คือวัตถุดิบที่ใช้ craft ของสวมใส่ระดับสีม่วงตั้งแต่เลเวล สี่สิบ ขึ้นไป อย่างเช่นอันนี้นะครับ วัตถุดิบที่เราจะใช้ผลิตอุปกรณ์ระดับสีม่วงตั้งแต่เลเวล สี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะมีตัวนี้ เอเวอร์ทคอน นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีอีกสองอย่างนะครับ ก็คือ Lark Jalopy รวมไปถึง Lark Cell นะครับ ก็จะใช้อยู่ทั้งหมด สาม อย่าง โดยที่ถ้าเรามาส่องราคา Lark Cell นะครับ ตอนนี้ถูกสุดก็อยู่ที่ หนึ่งแสน นะ โดยปกติเนี่ยผมก็จะขายราวๆแสนบวกลบนะครับ แล้วแต่จังหวะ ถ้ามันมีของในตลาดเยอะๆเนี่ยผมก็อาจจะขายถูกหน่อย ถ้ามีของในตลาดน้อยๆเนี่ยผมก็ตั้งราคาที่เพื่อนเขาตั้งกันนะครับ ในส่วนของ Lark Jalopy ก็เช่นกันนะครับ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ของขาดตลาด ก็จะเห็นได้ว่าราคา Lark Jalopy ก็ค่อนข้างแรงเหมือนกัน นอกจากนั้นนะครับ มันก็จะมีวัตถุดิบที่ใช้ผลิตอาวุธระดับสีม่วงตั้งแต่เลเวล สี่สิบ ขึ้นไปที่ยังขายได้ดีอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวลูกแก้วแดง Essence of the Desert หรือว่าตัวดาวไดคริสตัลนะครับ ก็ยังพอขายได้เรื่อยๆนะ ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับ ราคาของ craft พวกนี้ก็ราคาแรงเอาเรื่องอยู่ เพื่อนๆก็สามารถไปหามาขายได้เช่นกัน ซึ่งไอเทมพวกนี้เนี่ยมัน drop จาก monster ธรรมดาทั่วไปเลยนะ อย่างที่เห็นนะครับ มันก็จะ drop จากปีโกปิโก้มูก้า Baby Desert Wolf แล้วก็ตัว Desert Wolf นะครับ การที่เพื่อนๆเนี่ยลงทุนไปเปิดบอททิ้งไว้ทั้งคืน ก็จะทำให้เรามีทรัพยากรต่างๆ ที่ดอยบอกมาทั้งหมดนี้ในการขายนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากจะเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้ หรือว่าเปิดมือถือทิ้งไว้เพื่อจะบอททั้งคืน วันนี้ดอยก็จะมี product มาแนะนำนะครับ นั่นก็คือ UgPhone นั่นเอง UgPhone เป็นผู้ให้บริการ Cloud Emulator Service นะครับ เรียกง่ายๆก็คือเป็นผู้ให้บริการการเปิดบอทผ่านระบบคลาวด์นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไม่ต้องเปิดมือถือทิ้งไว้ ไม่ต้องเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้ ก็สามารถบอทได้ตลอดเวลา ซึ่งการที่เราจะใช้ UgPhone นะครับ เราสามารถใช้ทั้งแบบเว็บไซต์ก็คือเข้าไปที่ ugphone ดอท คอม หลังจากนั้นเพื่อนๆก็สมัครใช้บริการให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปที่ Web Client ซึ่งในหน้านี้เพื่อนๆก็จะเห็นจอที่เพื่อนๆซื้อไว้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ UgPhone เนี่ยสามารถเปิดเกมได้หลายเกมมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ragnarok V Return Ragnarok M Classic The Ragnarok Night Crow Yogang แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายนะ เรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆคิดถึงบริการเปิดบอทผ่านระบบคลาวด์โดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือทิ้งไว้ ไม่ต้องเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้ เพื่อนๆสามารถใช้บริการ UgPhone ได้เลย วิธีซื้อจอก็ง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ด้านล่างนะ มันจะมีคำว่า Buy อยู่ในหน้านี้ก็จะมีแพ็กเกจแนะนำเราหลายแพ็กเกจนะครับ ราคาและก็คุณภาพก็จะแตกต่างกันไป โดยแพ็กเกจที่ดอยใช้ประจำแล้วก็ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ จี วี ไอ พี นะครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยมันจะเป็นเครื่อง สี่ core Android สิบ นะครับ แล้วก็มี แรม สี่ กิก แล้วก็ ROM หกสิบสี่ กิก ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบจุดศูนย์ หรือว่า สิบสองจุดศูนย์ ก็ได้ รวมไปถึงเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็สามารถเลือกได้หลากหลายมากมายขึ้นอยู่กับเกมที่เปิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ ฮ่องกง ไต้หวัน หรือว่าญี่ปุ่นแต่แพ็กเกจที่ดอยจะแนะนำจริงๆนะครับ เป็นแพ็กเกจที่กำลังฮอตอยู่ตอนนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นแพ็กเกจที่คุ้มมากๆสำหรับคนที่อยากได้เครื่องสเปคสูงขึ้น นั่นก็คือแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ จะเป็นแพ็กเกจ High Performance ตัวเครื่องก็จะเป็นเครื่อง แปด core ระบบปฏิบัติการ Android สิบ แรม แปด กิก แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ เรียกง่ายๆก็คือเป็น สอง เท่าของแพ็กเกจ จี วี ไอ พี เลยนะครับ โดยราคาแพ็กเกจ สามสิบ วันของแพ็กเกจนี้นะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า เหรียญ หรือเฉลี่ยเพียงวันละ สิบเจ็ด บาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนคนไหนที่ต้องการเครื่องสเปคสูงๆนะครับ แพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี ถือว่าตอบโจทย์มากๆ นอกจากการใช้งานผ่านเว็บไซต์แล้วนะครับ UgPhone ก็ยังมีแอปพลิเคชันที่เราสามารถโหลดมาใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันบนคอมพิวเตอร์ Windows Version นะครับ รวมไปถึงบนมือถือด้วย ไม่ว่าเพื่อนๆจะถนัดการใช้งานบนเว็บไซต์หรือว่าบนแอปพลิเคชันก็ทำให้เราใช้งานได้หลากหลายยิ่งขึ้นนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ดอยก็ซื้อมาใช้เองจริงๆประมาณ สาม จอนะ ก็จะเปิดทาง Ragnarok V Return แล้วก็ Ragnarok M ไปด้วยนะครับ บางทีก็จะมีเปิด Night Crow หรือว่าโยกังไปบ้างบางเวลานะครับ แต่คิดว่าถ้าเล่นเกมเยอะกว่านี้ก็อาจจะต้องซื้อจอเพิ่มอีกนะครับ เพราะว่ามันสะดวกจริงๆ ทีนี้เราลองมาดูกันต่อนะครับ ว่าถ้าเราเปิดบอทไว้ตลอดทั้งคืนเนี่ยมันจะได้อะไรบ้าง อย่างที่เห็นนะครับในช่องอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยเราจะได้ของสวมใส่มากมายเราสามารถกดย่อยนะครับเพื่อเอาผงตีบวกได้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับดอยจะเก็บแค่ของระดับสีฟ้าสองรูไว้เท่านั้นนะอันอื่นก็จะย่อยๆทิ้งไปให้หมดนะครับเพราะว่าโอกาสขายเนี่ยจะได้น้อยมากๆสู้เราย่อยแล้วเอาผง Stardust ไปขายเนี่ยน่าจะง่ายกว่านะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้เอาไปขายก็ยังเอาไปตีบวกอุปกรณ์ที่เราใช้ใส่ได้เช่นกันอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งข้อได้เปรียบของคนที่เปิดบอทไว้ตลอดเวลา นอกจากอุปกรณ์สวมใส่ที่เราสามารถเอามาย่อยได้แล้วนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่เราจะได้เยอะมากๆ ก็คือใบสุ่มการ์ดนั่นเอง การที่เราได้กล่องสุ่มการ์ดมาเยอะๆเนี่ยทำให้เราได้การ์ดระดับ E แล้วก็ F มาเยอะมากๆนะครับ ยิ่งเราไปตีมอนที่มีระดับสูงขึ้น เราก็จะมีโอกาสได้การ์ดที่ระดับสูงขึ้นเช่นกัน การที่เรามีการ์ดเยอะๆนะครับ เราสามารถเอามา combine หรือว่าเอามารวมเพื่อเป็นระดับที่สูงขึ้นได้ อย่างเช่นนะครับ ถ้าเรามีการ์ดระดับ F เยอะๆ แล้วเราไม่ได้ใช้เนี่ย เราก็สามารถเอามารวมเพื่อจะลุ้นเป็นระดับ E ได้ โดยที่มันจะใช้การ์ดระดับเดียวกันจำนวน ห้า ใบนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดรวมได้เลยนะ ซึ่งมันก็จะมีโอกาสที่ได้การ์ดระดับเดิม หรือว่าการ์ดที่ระดับสูงขึ้นนั่นเองนะครับ และยิ่งเรามีการ์ดเยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็ยิ่งมีโอกาสผสมเพื่อที่เราจะได้การ์ดระดับสูงขึ้นเท่านั้นนะ ซึ่งการ์ดพวกนี้เพื่อนๆจะเอาไปใช้ก็ได้นะ หรือว่าจะเอาไปขายก็แล้วแต่เลย แต่ว่าถ้าจะขายเนี่ยก็คงต้องไปดูในตลาดนะครับ ว่าการ์ดไหนพอจะขายได้การ์ดไหนเป็นที่ต้องการ อันนี้เพื่อนๆต้องไปสืบกันดูเอาเองนะ ดอยยังไม่ได้ดูตลาดการ์ดเลย ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการหาเซนีวันละ สิบ เอ็ม แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปแล้วนะว่ามันอาจจะหาได้หรือว่าอาจจะหาไม่ได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตลาดนะครับว่ามันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน แล้วเพื่อนๆคนไหนมีไอเดียอะไรในการหาเซนีในเกมนี้อีกก็สามารถแชร์กันไว้ได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ